จากสไลด์ก็จะเห็น Planaria co-mouth เป็นพานาเรียตัวเต็มวัยดำรงชีวิตได้เองอย่างอิสระ ในส่วนประกอบก็จะเห็นปาก pharynx eye spot auricle pharyngeal chamber ค่ะ ต่อมาจะเป็นพยาธิใบไม้ ระยะไข่ของ Fasciola hepatica จะเป็นดังภาพค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวอ่อนระยะที่ 1 เรียกว่า miracidium จะมี cilia ที่ช่วยให้เคลื่อนที่ได้เร็วเพื่อที่จะว่ายน้ำไปหา host ตัวอ่อนระยะที่ 2 sporocyst จะอยู่ภายในถุงหุ้มป้องกันอันตรายจากน้ำย่อยของ host ตัวอ่อนระยะที่ 3 redia จะอยู่ภายในถุง sporocyst เริ่มมีการยืดยาวออก จากนั้นมันก็จะเจาะถุงที่หุ้มตัวมันค่ะ ตัวอ่อนระยะที่ 4 cercaria จะออกจากถุง sporocyst ทางรูกำเนิดไปอยู่ในน้ำเพื่อที่จะว่ายไปหา host สื่อกลางที่ 2 ค่ะ ตัวอ่อนระยะที่ 5 metacercaria จะสร้างผนังหุ้มตัวเป็นซีสต์อยู่ตามอวัยวะภายใน เมื่อ host ถาวรกินซีสต์นี้เข้าไป ตัวอ่อนจะออกจากผนังหุ้ม ต่อมาจะเป็นตัวเต็มวัยของ Fasciola hepatica ค่ะ พยาธิตัวตืดเป็นพยาธิในทางเดินอาหารของสัตว์มีกระดูกสันหลัง จากตัวอย่างยก Tapeworm co-mouth มาค่ะ ซึ่งจะมี proglottid อยู่ 3 แบบก็คือ Immature proglottid, Mature proglottid, Gravid proglottid ค่ะ